เป็นไง
อุ้ย
<chuckles>
<laughs> มันเป็นยังไงหรอ
เปรี้ยว <chuckles>
<laughs>
รสชาติเป็นไง
บอกเพื่อนๆรสชาติมะยมเป็นไงเปรี้ยว
เที่ยว
เปรี้ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาไหนครับ
วันนี้มาบ้านย่าครับ
วันนี้น้องภูมาบ้านย่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าบ้านย่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปน้องภูพาไป น้องภูพาไป พาเพื่อนไป
โอ้ยได้มาอีกแล้ว โอ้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 
โอ้ภูตกใจเจออะไรครับ
อะไรครับ
นั่นฝรั่งครับ <laughs>
ฝรั่ง <chuckles> ฝรั่งมัน เสียงอะไร
พ่อพาสำรวจหลังบ้านย่า ข้ามสะพานไม้ไปแล้ว เดี๋ยวมาข้ามด้วย แป๊บนึงครับ เมื่อกี้มีเสียงอะไรกุกกักกุกกัก ไม่รู้เลยลูกเรามองไม่เห็นตัว
โอ้แตงกวาย่าเห็นไหม
นี่ย่าปลูกแตงกวาไว้ นี่พ่อพาบุกเข้าไปที่ร้าน ที่ไหนที่ร้านแตงกวา เนี่ยน้องภูลอดเข้าไปแล้ว ตุ๊บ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 ไปนู่นแล้ว ภูเดิน ลอด ซุ้มแตงกวามาแล้ว
แตงกวาด้วย อันนี้เขาเรียกต้นแตงกวา
เดี๋ยวมาพาไป น้องภูพาไปดูแตงกวา
เจ็บมือนะ
แตงกวายังเล็กอยู่มั้งไหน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 โอ้ยังเล็กอยู่ยังกินไม่ได้นะ
กินได้
กินไม่ได้ พาเพื่อน
ไปตรงนู้น
โอเคนำเลย อุ้ยสะดุด
เอ้า น้อยอยู่ไหน
อันนี้ไม่มีหน่อไม้นะลูก หมดแล้ว อ้าวภูบอกเพื่อนหน่อย
ตรงเหวาให้
ภูบอกเพื่อนหน่อย
เอาไปนิดนึง
เอ้าหันมาสิ ภูไปเจอเลย
ไป
ภูมาบอกเพื่อนก่อนนี่ลูกอะไร
ลูกอะไร
มะนาว
ไหนดูสิ
ไหนแล้ว
ไปตรงนู้นเพื่อนเพื่อน
อ่ะไปไป
เพื่อนไปตรงนู้น
<laughs>
บ้านอะไร
ภูแวะคันครับ ภูโดนยุงกัด
โอ้ย มันคืออะไร
นะ
บ้าน
บ้านยา จะบ้าน โอ้ นี่ฝักอะไรอะคือเต็มเลย
พาเพื่อนไปดูไป
หืม
เดินไป
ชี้ดูสินี่ฝักด้วย
อะไรครับรู้ไหมครับ รู้ไหม
รู้ไหมอะไร มะขาม
มะขาม
มะขามภาษาอังกฤษว่า tamarind เนี่ยเยอะมากเลย เยอะมากเลยครับ น้องภูไปไหนเนี่ยน้องภูไปนั่งจับมะขามอยู่ตรงนั้น
ไปบ้านลุงเอากันดีกว่า
ไปเฝ้าลูกว่าวกันดีกว่า
โอ้มะม่วงลูกใหญ่เกิน
พ่อบอกอะไรอ๋อมะม่วงลูกเล็กๆๆๆๆร่วงมาเต็มเลยครับ เก็บเล่นแล้วเนี่ย ระวังยางนะลูก อ๋อเก็บไปวางตรงนู้น น้องภูมาบ้านย่าก็จะสนุกมากเก็บนู่นเก็บนี่เล่น น้องภูทำอะไรครับ
เก็บมะม่วงไปทำอะไรครับ
ไป
เอาไปวางรวมกัน
ให้วางเจอพร้อมกันเดี๋ยวย่ามาเก็บ
<laughs> อันนี้ย่าไม่เก็บแล้วลูกอันนี้มันใช้ไม่ได้แล้วมันกินไม่ได้แล้วมันหล่นลมแรงมั้งมันเลยหล่น
เอาไปอันนึงเอาไปลูกหนึ่งเอาไปลูก
แต่บนต้ นก็ยังมีเยอะนะเด็กๆดูสิ
นี่ลูกนี้สวย ลูกนี้สวย
พ่อ ภูเก็บไปรวมกันไว้ตรงนู้น
ไปไปบ้านลุงแบบ โอ้พ่อ ดูมะยมกันว่า
พ่อพาดูต้นอะไรแล้วภูจะไปยังพ่อพาดูต้นอะไรลูก อ้าว อะไรลูกเจออะไรครับ เจออะไรครับ ดอกไม้ดอกบานไม่รู้โรย ดอกบานไม่รู้โรย
ไปตรงนี้
จะไปไหนกะ
ไปตรงนี้
พาไปบ้านลุงว่าว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
น้องภูเห็น นกกระยาง นี่บ่อบัวบ้านย่าค่ะ
มีป่าไหม
ไม่มีหรอก
นี่พ่อเก็บ
<laughs> เดี๋ยวมาดูพ่อเก็บอะไรให้ภู
ให้ขอดูดิ
โอ้
ดู
โชว์เพื่อนก่อน
โชว์ดิ
โชว์เพื่อนก่อน โชว์เพื่อนก่อนลูก ไหน
โอ้ ล้นเต็มเลย
มะยมภูลองชิมดู
จับดิ เป็นไง
อุ้ย
<laughs>
<laughs> มันเป็นยังไงหรอ
เปรี้ยว รสชาติเป็นไง
<laughs> บอกเพื่อนๆรสชาติมะยมเป็นไง
เดียว
มันเปรี้ยว
เปรี้ยว
โอ้ยบูนี่ลูกอะไรอ่ะ นี่ ย่าปลูกอะไรอ่ะ โอ้โหลูกเบ้อเร่อเลย นี่ภูโชว์มาก่อนเดี๋ยวพ่อขยับนี้ก่อน
ดูสิน้องภูจะเจอลูกอะไรลูกน้องภูจับได้ไหมนั่งลงสิ จับดู ลูกอะไรนะ ลูกอะไรนะ ลูกอะไรแล้ว น้องภูลูกอะไรลูก รู้จักไหม watermelon แตงโม
นี่ข้างหลังนี่ลูก ใหญ่นี่ ข้างหลังนะ
นี่ภูมานี่มานี่มานี่
โอ้
นั่นข้างหลังนะ
นี่แตงโม
โอ้
ลูกใหญ่ด้วย
แตงไทย
อ้าวแตงไทย <laughs> มาม่าพูดผิดแตงไทยนะครับไม่ใช่แตงโม แตงไทย
รู้จักป้าแตงไทย รู้จักแตงไทย
อุ้ย
แตงไทย
รถทุน
ป่ะ
ตรงนู้นก็มีอย่าไปเหยียบของย่าพังนะ
นูน
น้องภู
มันเชียร์แล้วตอนอะไรแล้ว
ไม่ได้ดูมันหล่น
เจอมะเขือเทศครับ
อ่ะดู
เนี่ยต้นมะเขือเทศนะ น้องภูไม่เอา
มา
<laughs>
มา
นี่มีพริกด้วยดิ
นี่มีต้นพริกด้วยนะ เด็กๆรู้จักไหมนี่เห็นฝักพริกไหมน้องภูชี้ให้เพื่อนๆดู
ไหน
นั่นน่ะชี้ให้เพื่อนๆดู นี่พริกสีเขียวอ่ะ
ไหนพี่
นี่ไงลูก เนี่ยพริก
ไหน
รสชาติมันเป็นยังไงบอกเพื่อนๆได้ไหม
อร่อย
พริกกันนะโอ้ยวันหลังมามาเอาให้ภูกินเอาไหมไปดูหญ้ารดน้ำต้นไม้ครับ นี่
อย่าเล่นน้ำเร็ว
อย่าเข้าไปนะ
โอ้น้ำมาแล้ว <laughs> โอ้น้ำมาแล้ว ยังไม่สงกรานต์เลยล่ะย่าจะเล่นสงกรานต์แล้ว <laughs>
เล่นไปเล่นน้ำไป
ย่าทำอะไรอ่ะ
ย่าทำอะไรอยู่ย่ารดน้ำต้นไม้ครับ ย่าปลูกข้าวโพด
แล้วของที่นอกนะ อะไรต่ออะไรแม่ก็ให้
ย่าปลูกข้าวโพด ตามพ่อเข้าไปลูก
จะล้างไม่กดอะไร
อะไรเนี่ย ใบบัวบกเหรอ
ผักกาดข้าว
พ่ออุ้มเข้าไป
เฮ้ยไม่เอาเละ
เข้ามาได้ยังไงล่ะ ถอดเสื้อผ้า
ถามย่าดิย่าปลูกอะไรครับ
ต้องแก้ผ้า
ถามย่าดิย่าปลูกอะไรครับ เอาไปถามแล้ว
<laughs> เด็กวิ่งมาหามาม่าแล้ว มีอะไรครับ?